ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมสายฟรีกำบ้านนะครับผมและจากเมื่อคลิปที่แล้วของผมนะครับ เราก็ได้เข้ามาทำการพูดในส่วนของกิจกรรมสายเติมไปเนาะแล้วก็ได้รับความนิยมมาก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ พอเข้ามาในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะเข้ามาฝากในส่วนของกิจกรรมสายฟรีกับบ้าน นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีที่ผมจะเข้ามาฝากนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้นะครับ มาดูกันเลยกิจกรรมแรกของกิจกรรมสายฟรีที่ผมจะมาฝากนะครับคือกิจกรรมนี้นะครับ login นะครับผม Winter Fest นะครับผม login นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ ง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับผมเข้ามา login ให้ในเกมนะครับผมให้ครบ7วันนะ ให้ครบ7วันยังไงครับผมนี่ครับผมก็ถ้าหากคุณ login เกมวันแรกนะครับผมคุณจะได้รับนะครับผมในส่วนของกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผม Snowflake นั่นเองนะครับผมอันนี้คือวันแรกนะวันที่1เลยนะครับถ้าคุณเข้ามา login คุณก็จะได้รับอันนี้ Snowflake นะพอคุณเข้ามา login ในวันที่3นะครับครบ3วันนะครับผมคุณสามารถได้รับพื้นหลังโปรไฟล์ครับผมคริสต์มาส2020ครับเห็นไหมครับเป็นพื้นหลังโปรไฟล์ครับแค่กรอบรูปโปรไฟล์ไม่พอครับ Snowflake นะคุณจะได้รับพื้นหลังโปรไฟล์ด้วยเห็นไหมครับ คริสต์มาส2020นะครับผมแล้วก็คุณเข้ามา login ครบ5วันนะครับและในวันที่5ที่คุณเข้ามา login นะครับผมคุณจะสามารถเข้ามารับได้นะครับผมในส่วนของ Snowfall นะครับที่เป็น skin นะครับผมของร่มชูชีพนั่นเองนะครับผมคุณสามารถเข้ามารับได้เลยเห็นไหมครับนี่สวยมากนะครับเป็นรูปแบบ snowman เห็นไหมครับนี่ snowman นะครับนี่ เป็น skin ร่มชูชีพนะครับลาย snowman นั่นแหละนะครับ Snowfall นะครับนี่ที่คุณสามารถ login ได้นะครับแล้วคุณสามารถมารับได้จากการ login ในวันที่5นะ และหลังจากนั้นนะครับผมเมื่อคุณ login นะครับครบ7วันแล้วนะครับผมคุณสามารถรับเสื้อนี้ให้ผม Winter Commander นะครับผมนี่เห็นไหมครับเสื้อนี้นั่นเองนะครับคล้ายๆเสื้อของพระราชาเสื้อมาดูแบบตัวใหญ่เห็นไหมครับนี่สวยมากด้านหลังนะครับมีลายเป็นหัวมังกรนะครับนี่สวยมากๆนะครับคุณสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับเข้ามา login นะครับผมในวันที่7นะครับในวันที่7ครบ7วันเนาะนะครับคุณสามารถรับได้เลยนะครับผมในส่วนของ skin แฟชั่น skin นี้นะครับเสื้อนี้ นะครับผมก็สำหรับระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 21 นะครับผมไปจนถึงวันที่ 30 เลยนะครับผม30 ธันวาคมนะครับสิ้นปีพอดีเนาะนะครับนี่ที่คุณสามารถรับได้นะครับสวยมากๆเสื้อนี้นะครับผมก็อยากได้มากและผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับก็อยากได้เหมือนผมเลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับของฟรีใครไม่อยากได้ล่ะคุ้มไหมครับผมคนนึงแหละครับที่เป็นของฟรีผมก็อยากได้นะครับสวยมาก ที่ทางเกมแจกฟรีหรือว่าไปแจกฟรีเนื่องในโอกาสนะครับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาคืนอีกแค่ไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับเป็นของขวัญปีใหม่เนาะของผู้เล่นเกม Free Fire และผมมั่นใจครับว่าหลายๆเกมนะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เข้ามาทุกเกมเลยนะครับมีแจกของต้อนรับปีใหม่คริสต์มาสเนาะในส่วนนี้นะครับผมนี่นะครับดังนั้นผมก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับกิจกรรม Winter Fest นะครับในการล็อกอินนะครับเพียงแค่คุณเข้ามาล็อกอินนะครับคุณก็สามารถรับของได้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับคุณยังเข้ามาล็อกอินคุณไม่จำเป็นก็เข้าไปเล่นในเกมครับไม่จำเป็นนะคุณรับได้เลยครับผมแค่คุณล็อกอินเข้าเกมปุ๊บคุณออกล็อกอินเข้าเกมปุ๊บแล้วคุณออกก็สามารถรับได้เช่นเดียวกันเลยนะครับโอกาสดีๆแบบนี้นะครับผมไม่มีมาบ่อยๆเนาะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับเข้ามาล็อกอินในเกม Free Fire กันเยอะๆนะครับจะได้เข้ามารับของระหว่างที่ทาง Free Fire เอามาแจกฟรีเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสนะครับฝากไปด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมสายฟรีหนึ่งกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมนี้ครับผมเล่น10รับ100ครับผม นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีรายละเอียดกิจกรรมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คุณจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีรูปภาพอยู่ทางด้านซ้ายมือที่ผมวงกลมนี่อยู่เห็นไหมครับวันที่21 22 23 24ไปจนถึงวันที่30นะครับเห็นไหมครับว่าแต่ละวันนะครับจะมี skin ปืนที่ไม่เหมือนกันทุกวันเลยนะสักวันหนึ่งเลยไม่เหมือนกันทุกวันนะครับเห็นไหมครับอย่างเช่นวันที่21ธันวานะครับเป็น skin ปืนนะครับ M60 22เป็น skin ปืน M4 ครับ23เป็น skin ปืน MP40 24เป็น skin ปืน AN94 ครับมาเห็นไหมครับ25เป็น skin ปืนลูกซอง M188J เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับซึ่งแต่ละวันนะครับผมก็จะมี skin ปืนที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกับวันนี้แหละครับของผมนี่นะครับวันนี้มาเป็น skin ปืน M4 นะครับผมก็จะมีภารกิจที่ให้เราเข้ามาเล่นนะครับผมซึ่งในแต่ละวันแต่ละภารกิจนะครับผมก็จะเหมือนกันทุกวันเลยนะครับภารกิจที่ให้เรามาวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานก็จะเป็นภารกิจเดียวกันเหมือนกับว่า skin ปืนจะไม่เหมือนกันนะครับจะแจกคนละ skin ปืนกันอย่างเช่นวันนี้นะครับผมเป็น skin ปืนที่เอามาแจกคือ skin ปืนนะครับ M4 Magic Girl นะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมก็เข้าไปเล่นให้ครบ30นาทีนะครับหลังจากที่ผมนะครับเข้าไปเล่นเกมครบ30นาทีแล้วนะครับผมก็สามารถรับได้เลยนะครับกล่องสุ่ม skin ปืน M4 Magic Girl นะครับจำนวน2กล่องเห็นไหมครับรับฟรีๆนะครับ2กล่องเลยนะเพียงแค่ผมเข้าไปเล่นครบ30นาทีครับไม่จำเป็นก็ให้เล่นให้ได้ที่1ครับ ไม่จำเป็นก็แบบว่าเล่นแล้วรอบเดียวก็ให้คือ30นาทีไม่ใช่นะครับคุณเล่นวันหนึ่งกี่รอบก็ได้ครับผมขอนับเวลาให้คุณทั้งหมดเลยนะครับคุณก็เล่นก่อนเที่ยงคืนนะผมขอจะมีการ reset เวลานะถ้าผมจะไม่ผิดอาจจะมีการ reset เวลาในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับดังนั้นนะครับผมคุณจะต้องเล่นทุกวันให้ครบนะครับการไม่ขอกำหนดนะครับก่อนเวลาเที่ยงคืนคุณจะเล่นเช้า30นาทีบ่าย30นาทีเย็น30นาทีก็ได้ผมเล่นให้ครบนะครับ90นาทีนะครับผมไม่จำเป็นก็เล่นให้ได้ที่หนึ่งครับไม่จำเป็นก็เล่นให้ได้ Booyah ครับไม่จำเป็นก็เล่นให้ชนะครับคุณสามารถรับได้เลยแค่สะสมเวลาเล่นให้ครบครับ หลังจากที่คุณนะครับผมเล่นครบ60นาทีนะครับผมคุณจะได้รับกล่องสุ่ม skin ปืนเพิ่มอีก3ก่อนนะผมจัดเดิมตอนเช้านะที่ผมบอกคุณไปคุณเล่น30นาทีไปแล้วบ่ายคุณมาเล่นอีกใช่ไหมครับผมคุณได้เพิ่มอีก3ก่อนครับเมื่อเช้า2ก่อนก่อนบ่าย3ก่อนครับเป็น5ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่คือการสมมุตินะแต่ว่าคุณอยากเล่นยาวๆ90นาทีเลยนะครับคุณก็สามารถทำได้นะไม่อยากไปก็เล่นแบบเช้า30บ่าย30ดึก30ไม่จำเป็นคุณเล่นบ่ายยาวยันบ่ายโมงยาวยัน4โมงคุณก็สามารถเล่นได้นะครับบ่ายโมงยาวยันบ่าย3คุณก็สามารถเล่นได้ครับเล่นครบ90นาทีนะครับคุณก็สามารถรับได้เลยนะครับนี่3ก่อนบวกเมื่อเช้า2ก่อน5ก่อนแล้วนะแล้วคุณเมื่อคุณเล่นครบ90นาทีนะครับเล่นครบ90นาทีคุณสามารถรับได้เพิ่มอีกนะครับ5ก่อนเลยโอ้โหเมื่อเช้า double เมื่อเช้าเท่าไหร่นะ5ก่อนไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับผมคุณเล่นเพิ่มอีกครบ90นาทีปุ๊บรับเพิ่มอีก5ก่อนครับผมรวมทั้งหมดคุณได้รับฟรีๆเลย10ก่อนนะผมเพียงแค่คุณเข้ามาเล่นให้ครบ90นาทีครับโอ้โหน่าสนใจมากเห็นไหมครับ Free Fire นี่จากกิจกรรมแบบน่าสนใจมากๆแถมระยะเวลากิจกรรมนี้ไม่ใช่มีแค่วันเดียวด้วยมีระยะเวลากิจกรรมนี่ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ10วันเลยโอ้โหกันแล้วว่า skin ปืนเปลี่ยนทุกวันครับ ก็คือถ้าหากคุณเล่นครบทุกวันคุณสามารถรับได้เลยนะครับผม รับได้100กล่องสุ่ม skin ปืนเลยครับผม นะครับน่าสนใจไหมวันหนึ่งคุณได้วันละ10ก่อนใช่ไหมครับผมเมื่อคุณเล่นครบทุกวันนะครับ90นาทีครบทุกวันที่เขากำหนดปุ๊บคุณรับไปเลย100กล่องมาฟรีๆครับโดยที่คุณไม่เสียซัด diamond นะผมโอ้โหน่าสนใจมากนะจากนั้นนะครับผมก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆแต่ละคนนะครับเข้ามาเล่น Free Fire กันเยอะๆเลยนะครับผมในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี้ยนะครับหยุด ยาวปีใหม่ไปเที่ยวไหนไม่ได้ครับผมเพราะว่าสภาวะโควิดใช่ไหมครับผมแต่ว่าคุณอย่าลืมนะครับผมคุณมีเกม Free Fire ผมคุณใช้ Free Fire น่าเล่น Free Fire เขาดาวปีใหม่ไปก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับดังนั้นขอเชิญชวนคุณเนาะทุกคนเลยไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับใครลบ Free Fire ไปแล้วโหลดเกม Free Fire กลับมาเล่นกันก็อย่าทันนะครับใครที่ปัจจุบันนี้เล่น Free Fire อยู่นะครับผมก็สามารถเข้ามารับของรางวัลได้เมื่อคุณเล่นครบนะครับซึ่งผมมั่นใจครับว่ากิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะครับผมไม่ใช่มีมาแค่นี้แน่นอนนะครับ อันนี้แค่เป็นน้ำจิ้มก่อนนะผมว่าใจเขาว่าปีใหม่จริงๆมีกิจกรรมแจกหนักกว่านี้มีมาแน่นอนครับก็รอดูนะครับว่า Free Fire จะมีกิจกรรมแจกหนักจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่สามารถตอบอะไรได้นะเพราะว่าเป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะมาเล่น Free Fire กันเยอะๆนะครับช่วยกันดาวน์โหลด Free Fire มาเล่นนะผมใครอยากเติมเกม Free Fire ก็เติมได้เลยนะครับในช่วงปีใหม่นะครับขอให้มีความสุขในการเล่น Free Fire นะครับผมเดี๋ยวเราจบประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีแล้วแหละเพราะว่า Free Fire กิจกรรมสายฟรีเขาที่ผมเห็นในวันนี้นะครับผมที่เข้ามามีอยู่แค่2กิจกรรมนะครับก็แค่นี้แหละนะครับก็ขอจบประมาณนี้ไปครับมีกิจกรรมอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับผมก็จะทยอยเข้ามาทำการอัปเดตข้อมูลให้เพราะว่าช่วงปีใหม่นี้นะครับผมก็ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกนะครับเพราะมีสภาวะโควิดอย่างที่หลายๆคนรู้ข่าวกันนะครับก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับใส่แมสกันด้วยเนาะเวลาไปไหนนะครับ โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณมากๆกับเราคนที่ เข้ามาดูการแคสเกม Free Fire ของผมครับ สวัสดีครับ